สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้มาพบกับช่องสาวกอย่าหาข่าวกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้จะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ 10 กรกฎาคม 2566 อันดับแรกจะมาดูกันที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงาน DRC ไม่ต่ำกว่า 35% วันนี้กิโลกรัมละ 43.40 บาท วันนี้ราคายังทรงตัวเหมือนกับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับราคาท้องถิ่นอยู่ที่ 40.40 บาท ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคา 46.26 บาท ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยที่ 0.11 ราคาท้องถิ่น 43.26 บาท ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อนราคา 47.43 บาท ปรับลดลงมาที่ 0.02 ราคาท้องถิ่น 44.43 บาท ยางก้อนถ้วย DRC 100% วันนี้ 41.48 บาท ปรับลดลงมาที่ 0.07 ราคาท้องถิ่น 38.48 บาท ยางก้อนถ้วย DRC 50% สดวันนี้ 20.74 บาท ปรับลดลงมา 0.03 ราคาท้องถิ่น 17.74 บาท ยางก้อนถ้วย DRC 55% พักชั่วโมง 22.84 บาท ปรับลดลงมาที่ 0.01 ราคาท้องถิ่น 19.84 บาท และยางเครปยางก้อนถ้วยวันนี้ 24.81 บาท ปรับลดลงมา 0.03 ราคาท้องถิ่น 23.81 บาท นั่นเองครับสำหรับราคายางเครปก็ลดปรับลงเหมือนกับยางก้อนถ้วยชนิดอื่นๆสุดท้ายไปชมการซื้อขายยางพาราต่างประเทศกันเลยครับ